โอ้โฮพี่จั๊กครับอย่างนี้เนี่ยหลายปีไหมครับที่พี่จั๊กได้ทำงานอยู่ในฮอลลีวูด
ก็ทำอยู่ที่อเมริกาประมาณ 16 ปีหรือ 17 ปี แต่ว่า เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องกาฟิล2 กับ
ครับ
Night in the Museum เนี่ยมาทำที่อินเดีย
อ๋อแสดงว่าทำที่อเมริกาแล้วก็ ต้องไปที่อินเดียเพราะอะไร
ใช่ ด้วยความที่ว่าทางออฟฟิศที่อเมริกาเนี่ยเขาไปเปิดบริษัทลูกที่อินเดียนะครับแล้วก็ส่งเราเขาไปคอยไปสอนคนไปสร้างทีมใหม่ขึ้นมา
ครับ
ตอนนั้นก็เลยเอาส่วนหนึ่งของหนังเรื่องกาฟิล2กับ Night in the Museum ไปให้ทีมที่อินเดียลองทำดู
อ๋อ
ครับแล้วก็ทำได้สำเร็จ พอเราไปทำงานที่อินเดียได้เนี่ยทำแล้วคุณภาพออกมาเหมือนกับที่เราทำที่ฮอลลีวูดเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจที่ว่าเอ้ย
อืม
ทำไมถ้าเราสอนคนอินเดียหรือมาเอางานมาทำที่อินเดียได้แล้วก็ควรจะกลับไปทำที่เมืองไทยได้สิ นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนแทนที่ว่าพอหมดสัญญาที่อินเดียเนี่ยแทนที่จะกลับไปอเมริกาเราก็กลับมาเมืองไทยแทน
อืม ครับ เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าคนเอเชียเนี่ยยังมีบทบาท
ครับ ครับ
ในเรื่องของความสามารถเนี่ยในสายตาของพวกต่างชาติยิ่งพวกตะวันตกเนี่ยน้อยมากตอนนั้นเนี่ยมีแรงกดดันหรือว่าได้รับการยอมรับอะไรยังไงไหม
ครับ ใช่ กดดันมากกดดันมาก ในแง่ที่ว่าอย่างแรกเลยคือเราเป็นคนเอเชียที่เข้าไปอยู่ในหมู่คนใช่ไหมคนอเมริกานะครับเราเองเนี่ยตอนไปแรกๆเนี่ยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เรื่องในราวอะไรใช่ไหมในความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยก็มันก็ยังงูปลาปลามันก็ยังในเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันก็ทำให้เราต้องผลักดันตัวเองเพื่อความอยู่รอดของตัวเองเพื่อความที่จะ วิ่งแค่วิ่งไล่ให้ทันชาวบ้านเขาเนี่ยมันทำให้เราต้อง ทำงานหนักกว่าคนอื่นต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเหมือนกันที่ทำให้เราต้องดิ้นรนมากกว่าชาวบ้านเขา ถ้าทำไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าผลักดันตัวเองอย่างสูงเลยตอนนั้น
ใช่กว่าที่จะตัวเองจะเป็นที่ยอมรับในหมู่เพื่อนร่วมงานหรือว่าหมู่ในวงการด้วยกันเนี่ยก็เรียกว่าน่าดูเหมือนกันครับ
อืมครับ
แต่พอถึงจุดหนึ่งซึ่งพอเราสร้างเขาเรียกอะไรเครดิตของเราหรือสร้างชื่อเสียงสร้าง reputation ของเราได้เป็นที่ยอมรับแล้วเนี่ย ก็ทุกอย่างมันก็ ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าทุกอย่างในวงการเนี่ยมันอยู่ที่ชื่อเสียงคุณเคยทำอะไรมาบ้างเขาอยู่ว่าคุณเคยทำอะไรมาบ้างชื่อเสียงคุณเป็นยังไงบ้างในหนังแต่ละเรื่อง
ครับ อืมแล้วพอมาจนถึง ตอนนี้นะครับมาเป็น
ครับ
The Monk Studio แล้วเนี่ยงานหลักๆของที่นี่นี่คือเราทำอะไรกันครับ
คือเราจะทำอยู่2ส่วนคือส่วนหนึ่งคือก็ยังเหมือนเดิมคือรับจ้างผลิตนะครับรับจ้างผลิตการ์ตูนและแอนิเมชันแล้วแต่คนที่จ้างมา กับสร้างการ์ตูนของตัวเองขึ้นมาและแอนิเมชันของตัวเองขึ้นมาครับก็จะเป็น2ส่วนนั้นทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าช่วงนั้นเนี่ยอะไรเป็นหลักนะครับครับ
ครับ อืมใช่ไหมฮะทั้งแอนิเมชัน Visual Effect ด้วย
ครับ Visual Effect ก็ทำบ้างครับแต่ไม่ใช่เน้นหลักของที่นี่ครับ
ครับผม อืมครับแต่ที่แน่ๆก็คือแอนิเมชันที่เกิดจากที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับที่นี่ทำอะไรไปแล้วบ้างครับ
ครับ อย่างเราเคยทำ ซีรีส์ให้ไอติมแพทพ็อปนะฮะ แพทพ็อปซีรีส์เป็นทีวีซีรีส์ที่ฉายมาแล้วประมาณ5ปีแล้วครับ5ซีซั่นแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เราก็ทำหนังสั้นทำหนัง feature ให้อเมริกาบ้างนะครับบางส่วนแล้วก็ที่ล่าสุดที่ได้ผลตอบรับดีมากก็คือ มีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่อง Rango
For as long as it hangs there, we got hope.
นะครับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง
อืมครับ
Rango ซึ่ง Rango เนี่ยก็เพิ่งได้รับรางวัลแอนิเมชันยอดเยี่ยมของออสการ์เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
อ๋อครับผม
เราก็ดีใจเพราะว่าทีมเราเล็กๆเนี่ยครับน้องๆ12 คนที่ทำที่นี่ มีส่วนได้ทำหนังเรื่องนั้นและชื่อของออฟฟิศเองแล้วก็ชื่อประเทศไทยเนี่ยได้มีส่วนอยู่ในหนังที่ได้รางวัลออสการ์มาครับเราก็เลยภูมิใจเล็ก
มีชื่อนี่คือหมายถึงว่า ถ้าเกิดสมมติว่าใครได้ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ใช่ไหมครับแอนิเมชันเรื่องนี้
ๆครับ ใช่ ครับ
ตอนท้ายนี่ใช่ไหมครับ
ถ้ารอดูตอนท้ายเครดิตจะเห็นว่า
รอดูตอนท้าย
The Monk Studio Thailand อยู่ตรงนั้น Thailand เลยครับจงใจใส่คำว่า
ไทยแลนด์
Thailand เอาไว้นั้นจุดใต้บริษัทหลักก็คือ ILM นะครับของจอร์จลูคัสแล้วอันถัดมาก็เป็น
แล้วก็เป็น The Monk Studio Thailand เลย
The Monk Studio Thailand เลย
โอ้โฮพี่จั๊กครับผมฟังมาอย่างงี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่า20กว่าปีพี่จั๊กเป็นพี่จั๊กได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับ ใครสอนครับ
ก็เรียนตามขั้นตอนตามปกตินะครับก็เรียนแบบปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะครับ ทางถ้าเป็นปริญญาโทเนี่ยคนที่สอนเราคนที่เปลี่ยนชีวิตและผลักดันเราเข้ามาสู่วงการแอนิเมชัน เป็นอาจารย์คนหนึ่งชื่อคริสเวจ คริสเวจเนี่ยเป็นคนดังคนหนึ่งในวงการฮอลลีวูดทีเดียวเขาเป็นคนสร้างหนังเรื่อง Ice Age ขึ้นมาแล้วก็หนังเรื่อง Robot แล้วเป็นเจ้าของสตูดิโอชื่อ Blue Sky Studio ที่ทำหนังเรื่อง Ice Age ทำ Robot ทำ Rio อะไรพวกนี้ครับคริสนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่สอนความรู้พื้นฐานทางด้านแอนิเมชันของเราขึ้นมามันจะเป็นทางแอนิเมชันทาง
ครับ
Visual Effect ทั้งหลายพวกนี้ครับแต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะครับตอนที่เราอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยตอนที่เรียนจุฬาเนี่ยเราก็เรียนพื้นฐานทางศิลปะแล้วก็อาจารย์คนที่ เคี่ยวเข็นผลักดันเราจนมาถึงจนแบบสามารถที่จะ
ฐานที่ดีใช่ไหมครับ
มีพื้นฐานทางด้านนี้คืออาจารย์สัญญาวงศ์อร่าม
อาจารย์สัญญาคนนี้แหละ
ครับ
ที่ <chuckles> เคี่ยวเข็ญเลยผมเรียกว่าเคี่ยวเข็ญเลย
เราก็ใช่ว่าคิดเขียนให้เราออกมา เป็นผู้เป็นคนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราไปพบยอดครูของยอดคนของเราพี่จั๊กกันครับ
ทุกครั้งที่ทำงานผมจะนึกถึงอาจารย์สัญญาขึ้นมาตลอดเลย <laughs> ขอบคุณมากเลยอาจารย์ที่สอนผมมาแบบนั้นขอบคุณมากที่สอนให้เราคิดมาแบบนั้นขอบคุณมากที่สอนให้เรารู้จักการประมวลความคิดระบบนั้น